อ่าอยากจะร่วมสนุก
ใช่ค่ะ
อ่าให้ร่วมกิจกรรมกันนะฮะ พอพี เอฟ อยู่เมืองไทยไม่นานฮะเดี๋ยววันที่สิบมกราก็ต้องกลับแล้ว
เขาบอกว่าสงสัยพี่เบงนำล่องทุกคน
<laughs> พี่คิวสั่งพี่เบ้งแข่งยังครับสู้ได้ไหมครับพี่โอ้โห พี่แข่งคู่แรกเลยครับแทงไปสามทีนะฮะ นี่ตกลงถามหรือเยาะเย้ยฮะเนี่ยครับรู้ผลแล้วหรือเปล่าอีกคิวเนี่ย เบ้งแพ้ไปแล้วครับ
โอ้โห เปิดมาก็ อีกคนต้องแก้สนุกเลยนะคะ
อ่า
อ่าคุณ
อ่าถือว่า
สมชัยไม่ค่ะอ๋อ ส่งดาวมาให้ เจ็ดสิบห้า ดวงนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผ ม
น่ารักมากเลยค่ะ
ครับวันนี้ยังไม่มี century เลย
ใช่ค่ะ
มีแต่เบรกหกสิบเจ็ดสิบตลอดเรามาดูไม้นี้ของ F นะฮะ เอาแล้วเป็นไงครับ ก็ยังไม่มีลูกที่แบบจะจ่า
อ่ามีคนบอกว่าอยากแทงกับพี่เอฟบ้าง ต้องรอครั้งหน้า
ต้องรอคราวหน้าเลยครับ
ใช่ อาจจะไม่ใช่พี่เอฟอาจจะเป็นโปรคนอื่นมาแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้
เห็นได้ข่าวว่าโรลินเนี่ยอาจจะมีหมูด้วยนะ
ใช่ พี่หมูปากน้ำอาจจะมา
อ่า ปากน้ำนะต้องติดตามข่าวสารทางเพจ เอส วัน Signature Snooker นะครับหรือว่า Snooker Society นะฮะ
อ่าก็มีคนถามเข้ามานะคะ บอกว่าแบบพี่ประพัฒน์กับพี่แมนยังเป็นแฟนกันอยู่ไหมนะคะ ก็
อ๋ออันนี้
เรื่องนี้เราไม่ทราบนะคะก็
ไม่ทราบนะโอ้ก็
เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเนาะ
โอ้ยพี่ก็อยากรู้นะแต่ไม่ทราบจริง
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ทราบจริงฮะ
สถานที่แข่งขันเหมือนระดับโลกเลยผ่านผ่านผ่าน
ใช่ฮะแล้วก็อ่าเพลงทุกอย่างอ่าทุกอย่างเลยฮะพวกโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่เราซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าซื้อมาจากของแท้เลยฮะลิขสิทธิ์ฮะ เราพยายามจะสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับห้องแข่งขันจริงๆที่เขาแข่งกันระดับโลกเลยนะฮะ
ค่ะอืม
วางขวาแล้วครับ
อ่าต้องเสียบแล้วนะคะ
คุณโอมนี่มาจากแปดริ้วนะฮะอ่าไม่ได้เป็นลูกค้า เอส วัน มาก่อนนะแต่ว่าแต่ จะลองเล่นกับ เอฟ วัน ดูนะฮะเพราะว่านานๆจะหาโอกาสที่จะแบบ
ค่ะ
ได้เล่นกับ พี เอฟ ไม่ได้ง่ายๆนะฮะก็เลยสมัครผ่านอ่า เอส วัน มา พี เอส มานะฮะ
เลือกตบน้ำเงินเลยหรือเปล่าคะ
โอ้เมื่อกี้ถือว่าแม่นนะ
มั่นใจมาก
โอ้โห
โอ้โหนิดเดียวเองนะคะ กันไปในตัวด้วยค่ะนี่
อ่าเซฟไปด้วย พี เอฟ ต้องโดนเกมยืดยืดหน่อยอ้าวไม่ได้ฮะ เออหือก็ยังเซฟฮะ
อ่ามีคนบอกว่า เอฟ ซี พี่ใบพัด ค่ะ ก็พี่พัดพากไปคู่ที่ครั้ง
อ่าคู่ที่แล้วกับพี่แมนพาคู่กัน
พี่แมนใช่
พี่พัดรู้สึกว่าจะเพิ่งจะได้แชมป์ สนุกเกอร์
ชิงแชมป์หญิงประเทศไทย
หญิงประเทศไทยมาด้วยฮะ โอ้โห เนี่ยก็ยังคู่ต่อสู้ เอฟ เอฟ ก็ถือว่าเนี่ยฮะใบพัดกับน้องไบรท์ใช่ไหมฮะ
ไบรท์ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะพากไปแปดคู่เลยสลับกันบ้างให้ไปนั่งบ้าง
ใช่ พัก
โอ้โห ไม่ง่ายนะฮะเห็นแบบว่าลูกจ่อๆอย่างนี้นะพอมีสัญญาณแล้วว่ามีเวลามาบีบทำให้เราแบบ แทงแบบผิดฟอร์มได้นะฮะ โอ้โหเอ็มแทงแบบเหมือนซ้อมนะฮะ
หนึ่ง
อ่าเขียวครับ
อ่ามีคนถามว่าพี่ใบพัดกลับไปลงไหมลงหรือยัง
สี่
ตอนไม่ได้ลงเล่นกับพี่เอฟนะคะใช่
อ่าวันนี้ไม่ได้ลงนะฮะ
เพราะว่าแบบพอเราเปิดรับสมัครก็แบบคนเต็มแน่
คนเต็มเลยอ่าเพราะว่าทาง
ใช่
เอส วัน อยากเน้นให้ลูกค้าก่อนมากกว่าฮะ
ค่ะแล้วถ้าจะให้เยอะกว่านี้พี่เอฟน่าจะไม่ไหว
อ่าไม่ไหวฮะ
สิบสอง สิบสาม
แล้วก็ปกติเอ่อน้องไบร์ทหรือว่าน้องไวพัดก็จะแทงไอ้นี่กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะไอ้ โอ challenge ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สิบแปด สิบเก้า
วันนี้จะ century หรือเปล่าคะ
วันนี้มาลุ้นเซนแรกฮะ เดี๋ยววันนี้ต้องมี century นะ
ยี่สิบหก
เพราะแทงแบบ F ออกคิวได้ลื่นไหลมากวันนี้
เทียบเพิ่ง
ยี่สิบเจ็ด
ได้แชมป์ที่ ยูฟ่ามาด้วยอันนี้
อ่าใช่ เอ็กซ์เท็น
ที่
นะฮะ
Extend ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าจะทำ แม็กซิมัมด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
Maximum ด้วย
แต้มฮะ
สามสิบสาม
ซึ่งฟอร์ม X ผมว่า F ตอนนี้ก็ไม่ได้ฟอร์มตกไม่ได้อะไรนะ แต่อาจจะจังหวะหรือว่าดวงไม่ดีเวลาเล่นระดับโลกแล้วก็อาจจะจับเจอมือที่แบบว่าไอ้นี่กว่ามือที่แบบ
สามสี่
จังหวะไม่ค่อยดีฮะ เนี่ยเขาก็แทงยังลื่นไหลเหมือนเดิม แล้วแต่ยังทำแม็กซิมัมได้ด้วย
สี่สิบเอ็ด
นะครับแคนนอนไปกินหลุมกลางฮะ ก็พาชิงกินแดงหลุมซ้ายฮะ ไหวไหม ออกไปกินหลุมกลางแทนนะ
สี่สิบแปด
โอ้มุมนะ
โอ้
ไม่ง่ายนะฮะ
เดียว
ก็ยังเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ ลุกขึ้นมา สู้นะฮะ
ได้แถมบ้าง
ได้แทงบ้างนะ อ่า ถ้างัดนี้ก็พี่เอฟก็คงแบบ
น่าจะไม่ทันพี่เอฟนะคะ
ไม่ทันแล้วฮะดูแล้ว แต่ได้ไปแปดแต้มครับ
ลูกเมื่อกี้ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
ไม่ง่ายเลยฮะ แล้วต้อง control ขาวมาอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ โอ้โห ถือว่า เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อ้า
เห็นพี่ออกแล้วดูทุกลูกมันขนมไปหมดเลย
เห็นแล้ว โอ้โหดูนะฮะ นี่อยากจะเลิกเล่นสนุกเลยนะ
แทงง่ายมากเลยนะคะ
ออกง่ายง่าย
เมื่อกี้แทงน้ำเงินแทงแดงสวยมากพักแบบ
สวยมากใช่
เป๊ะเลย
แล้วก็ซ้อมด้วยนะ ไม่มีความกดดันด้วยนี่ยิ่งโอ้โหมือระดับนี้ด้วยฮะ
คนละแบบเลยนะคะ
สิบสี่
หมดครับไม่น่าลง
สงสัยพี่โอมต้องบายบายแล้วนะคะ
อ่าบายบายไปหวันฮะ เดี๋ยวลงมาแค่จับมืออย่างเดียวฮะ
<laughs>
ดูซิว่าลูกนี้จะหมดโต๊ะหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ค่ะ
แค่ลูกช็อกนะฮะต้องเขี่ยออกมาฮะเนี่ยครับ แดงหลุมกลางฮะ
เป็นกำลังใจให้คนภาคแล้วก็
ยี่สิบสอง
ผู้แข่งด้วยนะคะให้พี่เอ็มนะคะ
อ่า
เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
กดติดตามได้นะครับเพจเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
เอส วัน Signature Snooker นะครับ แล้วก็ Snooker Society
Snooker Society ค่ะ
ภาพสวยๆ จากพี่บูนะฮะ
ใช่ค่ะ
สามสิบ
โอ้โห
น่าจะไม่เหลือแล้วนะคะสำหรับ
ไม่น่าฮะอืม
จะ
นี้มาไกลด้วยนะฮะ สวัสดีคนดู สองพัน กว่าคนนะครับตอนนี้
ค่ะ เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
มีปัญหาครับ
ต้องจับมือแล้ว
ชนเลยฮะ